ยก ได้ปลาบูครับได้เฉยได้เฉยฮ่าฮ่า อา คนซาแล้วก็ แหวกแหวกแหวกเออเคลียร์ทิ้งเคลียร์ต้องคนทางบ้านดูหน่อยครับเน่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  เฮ้ย ตองเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยตองผิดทางทางนี้ทางนี้กูจำได้เฮ้ยเอ้ย หมาใครมาคาบแง่หมาใครวะเฮ้ย กูรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม กบทอดเกลือ
รายการนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ผลิตรายการถือศีลห้าไม่ครบไม่เหมาะกับคนโลกสวย มีภาพเนื้อหาอันตรายต่อสายตาการดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยก ได้ปลาบูครับปลาบูครับโอ้จกรู นี่ครับฝนตกครับ ได้ปลาบูได้เฉยอ่ะได้เฉย ปลาบู อ้า ได้เฉย เจ้าปลาซิวปลาสร้อยครับไปเป็นลูกเหยื่อดักกบนี่ ได้เฉยได้เฉยฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยปลาบูปลาบูปลาบู จกรูเฮ้ย <coughs> แม่ได้ปลาบู ปลาบู นะจริงๆแท้แท้แท้ ได้ปลาบู <coughs> เนี่ย ปลาบูแท้ เนี่ย อ่า <laughs> นี่ครับคนมันจะหมานครับ จะไปเอาปลาซิวปลาสร้อยแล้วไปเป็น ลูกเหยื่อดักกบสักหน่อย เฮ้ ได้ปลาบูเฉยอ่าอ่า
ฝนตกที่นี่ไปร้อง คืนบอกหูจะไปหา
งูนะนะ
กบมันกินอะไรกบ
มันกินหัวปลาเน่า
หัวปลาเน่าเหรอ
อืม เออออกจะจะไปดักทำไม
เออจะไปดักจะไปดัก
เอาหัว
เอาไปเอาเมื่อกี้ไปเอา
ปลาเน่าปลาอะไรเนี่ย
เออใช่ปลาซิวปลาสร้อยมีเสือกได้ปลาบู
ปลาบูก็ได้
ปลาบูก็ตัวใหญ่เหมือนกันแหละ
อืม
เอาเราไปกินอะไรนะกบปะ
อืม
กินหัวปลาเหรอ
อืม เขาเอามาปลาไปดักอะมาปลาเน่าปลาอะไรปลา
หัวปลา
หัวปลาตัวปลาแล้วมันกินอย่างนั้นแหละ
อืม
อ่านชิวปลาเลย
หัวปลาอะไรวะน่าเน่านี่นะ
ชิว ปลาอะไรก็ได้พวก มันชอบกินของเน่า
อ่า
พวกลูกกบลูกเขียดเน่าๆมันก็กิน
กบเขียดแล้วเน่ากินของเน่าเหรอ
อืม มันกินมันกินกินน้อยๆแล้วมันก็ชอบกินไล่มาจากบ้านนู่นเลย
หมาเนี่ยไป กลางมุ้งบราซิลเนี่ยจะเอาบราซิลไปดักกบนะมี
ไปชิวก็ได้ไปชิวก็ดักได้
ไม่มี เอ้ยหวยเอ้ยทำไมดีวะ ทำยังไงดีทำยังไงดี มาถามพ่อพ่อใหญ่ครับ ดักกบ ใช้อะไรดักดี ปลาซิววันนี้ไม่ได้ มาถามความรู้จากพ่อใหญ่ เขาบอกว่าหัวปลาเน่าๆแล้วก็อะไรก็ได้เน่าๆ กบมันเข้าดีนะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองกันนะครับ มาครับ วันนี้น้ำกระดองบุญนานะครับเย็นๆชื่นใจฝนตก อ้าย
จวด
จวด อือ อ้าย หน่อไม้ต้มไหม
มันทางข้าวโพดนะต้ม แรกป้าจะ เข้าไปเอา
มา ลอง หน่อไม้ อืม หน่อไม้แขกแก่แล้วแม่ หน่อไม้โดนฝนแล้วมันกระแด้งแล้ว
นะ มันก็แดงอะมันจะหมดด้ามมาแล้วอะ
อืม โอ้ย ฝนก็ตกครับรอจะไปดักกบก็ ไม่ หยุดสักที เพียวๆมั่งครับ มาโอ้ฝนไม่หยุดตกเลย อ้า อ่า จิ้มพิงเลยเด้ตอง มันพริกแซ่บป่ะ
ยอด
เออ
แซ่บมากเลยเผ็ด
เผ็ด <laughs> แล้วพริกเผ็ดเผ็ดเปล่าตอง
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
อืม
อืม นี่ครับหน่อไม้
เออ
นี่แหละ อืม
เอาตองออกไป
ไปไหน
เออใจร้าย
<laughs>
รอครับรอไปดักกบ ฝนยัง ตกไม่หยุด อ้อ แย่ เหม็นไป นี่ หัวปลาบึกหัวปลาบึก หัวปลาบึก แหละ เอาอะ นี่ครับนี่ รอฝนหยุดตกก่อนนะครับ รอฝนหยุดตกแล้ว
ไม่หยุดแล้วครับวันนี้ดูแล้วมันจะตกทั้งคืนนะครับ
จะไป ดักกบกันนะครับ ฝนหยุดตกไปตอง โอ้ย
ดูแล้วจะไม่อยู่เลยทั้งคืนนะมึง
โอ้ย
คืนนี้ก็ลอกหน่อไม้ไปก่อน
อร่อยไหมน้ำพริก
อืม
อืม อืม
อืม อาหารบ้านๆครับหน่อไม้
<laughs> เดี๋ยวรอฝนซา ฝนซาแล้วก็ ออกไปหากินกันนะครับ <laughs> ชีวิตมันไฉไลของเซียนเหล้าครับ ดักกบเป็นเทศกาลดักกบครับ ปะ ตึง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  เดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาตองเดี๋ยวขวา นู่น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 หน้านู่น เดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวา เฮ้ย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 ไม่ ตรงนี้ดักอะไรไหม ที่เด่นเด่นน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขวาขวา โอ้กบกระโดดดีจังวะ ขวาหรือซ้าย ขวาดีกว่ามั้งขวาขวา ซ้ายดีกว่า ตอง ตรงนี้ดีกว่า นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตอง เอาตีนตีนแหวกก่อน แหวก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  แหวกแหวกแหวก เดี๋ยว ทำให้มันเตียน ไม่ใช่วางขวางขวางขวาง เออเออเฮ้ยข้างบนดิข้างบน ขวางนี่เออ เนี่ยตองเนี่ย ทำร้านนี่มันนี่โอ้ตีนเคลียร์ก่อน เออเคลียร์ตีนเคลียร์ เนี่ย เฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เนี่ย นี่ต้องทำร้านนี่มันอย่างงี้ ทำร้านอย่างงี้ อืมเออ เอาไหมเอาเอาขวามือเอาออกนั่นแหละ นั่นแหละ เออ ไปงุ้นดีกว่างุ้นนี่ โอ้ยตองเอ้ยเมาว่ะ ไม่เมานี่ไม่เหมือนเดิม ขวาก่อนตองเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยรอยตีนกบเนี่ยเพียบ ทำร้านก่อน ตีนตีนทำร้าน เออ อืม ทำร้านให้มัน
ไม่มีไม้เหรอ
เอ้ย หักไม้ไม้ก็หักมาดิ ไม้ที่มึงแบบ
อ๋อนี่แบบเขาทำที่มีด้วยว่ะ
เออ นั่นแหละ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดดด้วยตอง เออ เดี๋ยวทำร้านนะ อุ๊บนี่นี่ตองนี้ เนี่ยทำร้านทำร้านทำร้านตองทำร้าน
นี่นี่
ทำร้านด้วย <coughs> ทำให้คนทางบ้านดูหน่อยครับเน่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 ร้านเตียนเตียนเตียน อือหืออือ ไม้ เอา ที่มึงหักออกไว้ดึงดึงออกมา
หายที่ไหนวางไว้ไหนเดี๋ยวเรา
นี่ทำร้านเลยนี่เซียนตอง
อืม
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ ทำร้านเลยร้านร้านทำร้านเลย อืม โอ้โหเอาโห ดูดูความทุ่มเทเขาเซียนตองครับ นี่ มืออาชีพ เฮ้ยโหหายไม้หายไม่นะบุตรวะ
มันตั้งไม้แล้ว อีโคนนี่แหละ
อืม นี่ตองทำดีๆนะตอง สุดฝีมือ ป่ะ จ้ะ โอ้ย โอ้ยเซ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  การทรงตัวสูญเสีย อันลาน นี่ดูเซียนดูเซียนดูเซียน <coughs> โอ้ยเออเอาเหยื่อกลางๆ โอ้โหไป กลับทางนี้นี่ ไป ทางนี้ ไป โอ้ย เมาตองเมาไหม มีขวดไหมโอ้เซเซเซ ซ้ายซ้ายซ้าย เอ้ยเอ้ย เอ้ยตองเมาแล้วมึงอะ คืนนี้ก็ พอแค่นี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มายามมันนะครับ คืนนี้ เมากันแล้ว เมามากด้วย <laughs> เอ้ยตองเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 หาเอ้ยล้ม เสียชื่อหมด ตอง
มันเลื่อนมันเลื่อน
มันเลื่อนมันเลื่อน
นี่ดีกว่า
เฮ้ยไอ้ตอง
ฮะ นี่
เฮ้ยตองผิดทางทางนี้ทางนี้กูจำได้
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย โอ้ เมา น้องก็เมาครับผมก็เมา โอ้เจอพรุ่งนี้ครับ
อืมโอ้ย ปวดหัวเช้าโอ้เมื่อคืนนี้หนักครับ โอ้ย สายเลยสายเลยครับมา พยายามกบกันครับโอ้ยสายเลย ตื่น สาย
มาครับโอ้ <coughs> ตื่นสายเลยวันนี้ อ๋อ สาย ไปลงนากัน เฮ้ย ไหนวะหาย เฮ้ย ใครวะใครมาทำวะ เออ ใครมันทำวะ โอ้ย เฮ้ยเอ้ย แม่ง ดูนี่ โอ้ยดูครับ ดู ได้เขียดมาตัวนึงน้อยๆ หมาใครวะ หมาใครมาคาบแงบดักกบวะ โอ้ เว้ย แม่งเอ้ย หมาเนี่ยหมาใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย นี่ ดูนี่ โอ้ย พังหมด หมาใครวะเฮ้ย ไม่ได้เรื่องแล้วครับไม่ได้เรื่องแล้ววันนี้ หมาใครไม่รู้ มาคาบแง่ผมหายไปหมดเลย หมดไม่เหลือเลยสักอันเดียว โอ้ย ได้กบน้อยมาตัวเดียว กบเล็กๆ กบเล็กตรงนี้มันกินไม่ได้ครับต้องปล่อย ลมเสียชิบหายหมาใครวะ โอ้ย โอ้หาปะปะปะ เนี่ย พังหมดเลยนะ โอ้ เสียหายครับ ไป ไป ไปกบมาตัวนึง ดูรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมกบ มา หมากัดมันนะครับ อยากกินกบต้องได้กินกบครับ หา หาไม่ได้ก็ไปซื้อมาครับ โว้ววิว
กบธรรมชาติ
อ่า อ้ำไม่
ลองซะให้ได้นะครับกบนา
เออ อืมนี่ ฮะ มาครับ กบทอดเกลือ อืม มา กบ ผัดเผ็ดกบครับ อืม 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 มาครับดู หยดหยดย้อย อืม อืม โอ้สุดยอด
หากินยากนะกบธรรมชาติเนี่ย
น้องผมบอกกบธรรมชาติครับ หากินยาก
ธรรมดาก็ไม่ได้กินแล้วครับ
อ่าจะบอกกันหน่อยดิบอกเพื่อนผู้ชมเนี่ยแฟนแฟนคลับพี่หน่อยดิ
อืมธรรมดาก็ไม่ได้กินนะครับกบ
อ่าใช่ เป็นไงล่ะ ถ้ามันดัก ก็ไม่ได้กินนะครับ อ่ะ
จวดครับพี่น้อง
เออจวดไม่กินนะ อ้าวหือ อ่าตองยังไงเราหามาเองหาหามาเองชุดจัดจัดสักหน่อยจัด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 
อืม
อืมอ่ากินให้ผู้ชมผู้ชมดูสักหน่อยดิ เดี๋ยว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 นี่นี่นี่
อืม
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 บอกหน่อยครับบอกหน่อยครับ
ชีวิต เนื้อสุดยอดแล้วครับ ลองซะให้ได้เชียว
อืม เออ
ถ้าไม่หาก็ไม่ได้กินนะครับเนี่ย
<laughs> ถ้าไม่หาก็ไม่ได้กินนะครับ นี่ ต้องมีอะไรจะบอกแฟนคลับพี่หน่อยบ้าง
มันไฉไล <laughs> สุดยอดจริงๆครับกบนา
อ่า
หากินให้ได้เชียว
อ่า
ไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ
อ่าต้องหาเหรอตอง
ต้องหา
ไอ้ ต้องหามาเองซะด้วยนะเฮีย
เฮ้ย หาเองด้วย
เออ นี่ครับ นี่คือคำพูดของน้องผม กบนาหาเองอร่อยกว่ากบเลี้ยงนะครับ กบธรรมชาติอร่อยสุดๆแล้ว ก็เอาละครับ จบคลิปแล้ว มาถึงช่วงนี้ก็จบคลิปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ